สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ จะมาเปิดถุงช้อปปิ้งให้ดูนะ ก็ ไปเที่ยวฮ่องกงมานะคะ ก็ อุณหภูมิอยู่ที่ 17 องศานะคะ ก็ไม่ทุกปีไปก็จะหนาวมากกว่านี้ แต่รู้สึกว่าช่วงนี้ก็ร้อนๆ แต่ยังไงก็ต้องใส่เสื้อโค้ทนะคะ จะว่าเขาแบบ over acting ไม่ได้นะ เพราะว่าคนที่นั่นเขาจะค่อนข้างที่จะแบบจัดเต็ม โดยเฉพาะคนที่มาจากฝั่งเกาหลี ไต้หวัน ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่โค้ทใส่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นเรื่องธรรมดาของเขานะคะ เขาอ่ะจะใส่ยิ่งเยอะยิ่งสวย แต่เราจะไปใส่งั้นไม่ได้ เพราะว่าบ้านเรามันร้อน โอเค เราจุดประสงค์ก็คือว่าไป ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงนะ พาลูกๆไปแล้ว เด็กเนี่ยเวลาเข้าไปดิสนีย์แลนด์เนี่ยเขาจะมีความทรงจำที่แบบดีๆอ่ะ ก็คือเขาจะจดจำไปตลอดชีวิตก็เลยชอบพาไปแล้วเราก็ชอบด้วยขนาดเราแก่แล้วนะคะ ก็โอเคก็แวะช้อปปิ้งนิดหนึ่งนะ แล้วทีนี้ตอนที่เราไปอ่ะค่าเงินดอลลาร์ฮ่องกงของเขามันก็เหมือนกับมันแพงขึ้นนะคะ ราคาอยู่ที่ก่อนไป 2 วันเราแลกไว้อยู่ที่1 ดอลลาร์เท่ากับ 4.68 ซึ่งคิดง่ายๆก็คือคูณ 5 จะซื้ออะไรก็คูณ 5 ไปนะคะ ก็รู้สึกว่าแพงแล้วเครื่องสำอางที่นั่นก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรแบบ ไม่ตื่นเต้นเหมือนที่ไปช่วงแรกๆนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบของมันแพงขึ้นไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ โดยเฉพาะร้านบอนโจอะไรของเขาอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามีเครื่องสำอางของมิทีนด้วยนะร้านบอนโจ แต่ว่าเราจะซื้อมิทีนกลับมาบ้านตัวเองก็ไม่ใช่ไม่ซื้อนะไม่ซื้อมิทีนนะคะ ซื้ออย่างอื่นมาเรารู้สึกว่าของมันแพงขึ้นไม่ค่อยน่าสนใจนะคะ ก็ซื้อในร้านซาชานะคะ ก็ตัวเบากลับบ้านกินมาม่าโอเค เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะคะ อันนี้ก็จะ น้ำหอมเนาะเป็นน้ำหอมในร้านซาชาเขาก็จะใส่ถุงไว้อย่างนี้ อันนี้จะซื้อให้พี่สาวเรานะคะ ก็เขาตอนปีใหม่นะ เขาให้ของขวัญมาไง ก็เลยต้องซื้อตอบแทนเขาบ้าง เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีน้ำใจนะคะ ก็เป็นอันนี้ของเมืองไทยนะ อันนี้เอามาให้ดูเฉยๆว่าพี่สาวเราตอนปีใหม่อ่ะเขาซื้อ number 7 ใช่ไหม number 7 เป็น gift set สำหรับของขวัญแหละนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ คือราคาเท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่าเขาซื้อให้ไง โอเค เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนว่า เขาให้อะไรมานะคะ <laughs> ก็เป็นของตัว test เล็กๆน้อยๆแหละเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมาสคาร่าของ number 7 นะ ก็ดีกว่า 17 นะสำหรับเราแล้วก็คือแบบว่าถ้า เปรียบเทียบระหว่าง 17 ในร้านบูธกับ number 7 ก็คือ number 7 จะเป็นอะไรที่แบบผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ อันนี้มาสคาร่าส่วนอันนี้จะเป็นลิปของ number 7 ก็คือลิปสีประมาณนี้ <laughs> สีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย โอเค เดี๋ยว ให้ดูสีประมาณนี้นูดๆเนาะ เกลี่ยลงไปแทบจะไม่เห็นอะไรเลย อาจจะไว้กบสีปากประมาณนี้ โอเค เป็นลิปที่ไม่ต้องเหลาประมาณนี้หมดก็ดึงขึ้นดึงลงอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค อันต่อมาก็จะเป็นเหมือนกับเป็น primer นะ Airbrush Primer อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็น primer ตัว โอ้เขายังไม่ได้เปิดไว้ ก็น่าจะเป็น primer แบบตัวแบบสีใสๆใช้ก่อนที่จะลงรองพื้นเพื่อให้เครื่องสำอางติดทนนะคะ อีกตัวต่อมาก็จะเป็น อายแชโดว์อันเล็กๆนะ ของ Number 7 เหมือนกัน สีประมาณนี้ สีแบบว่า <laughs> รองพื้นเปลือกตาเฉยไม่ได้อะไรมากมาย สีประมาณนี้ โอเค ทีนี้ก็มาดูของช้อปปิ้งในฮ่องกงนะ เป็นน้ำหอม เป็นน้ำหอมยี่ห้ออะไรไม่รู้เราก็ไม่ค่อยรู้จากยี่ห้อหรอก แต่ว่าส่วนใหญ่ซื้อเพราะว่า รูปลักษณ์ก็คือซื้อความน่ารักอะไรประมาณนี้นะ ก็จะเป็น Cloud ก็คือ perfume จะเป็นน้ำหอม perfume เนาะมันจะเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างที่จะแบบติดทนประมาณนี้นะกลิ่น <laughs> ไม่รู้เหมือนกันกลิ่นยังไง เป็นน้ำหอมมงกุฎ Cloud นะคะ เราไม่รู้จักแบรนด์นี้หรอก Cloud Perfume นะ คือมันน่ารัก อันนี้ซื้อฝากปริมาณอยู่ที่ 15 ml คือเป็นน้ำหอมมงกุฎอย่างนี้ น่ารักดีซื้อฝากเขาก็คือแบบเอาไปวางไว้ที่ตู้โชว์มันก็โอเคน่ารักนะ ส่วนน้ำหอมอีก 2 อันเนี้ยจะ ซื้อให้ตัวเองแล้วก็ซื้อให้แม่ อันนี้เป็นน้ำหอมของ Cassidy นะ เราก็ไม่รู้จักแบรนด์นี้หรอกแต่ว่าซื้อเพราะว่ามันเป็นรองเท้านะ 35 ดอลลาร์ มงกุฎเมื่อกี้ก็ 35 ดอลลาร์ก็คูณ 5 กันเข้าไปนะคะ ก็ไม่กี่ร้อยหรอกนะ ก็ 20 ml นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูอันนี้จะเป็นรองเท้าเหมือนรองเท้าแก้วนะ โอเค เหมือนรองเท้าเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้จะเป็นกำมะหยี่ส่วนตรงนี้เป็นรองเท้าแก้ว อันนี้จะกลิ่นค่อนข้างแรง ซึ่งเป็นกลิ่นที่แม่เราชอบ ถ้ากลิ่นแบบอ่อนๆนัวๆ แกไม่ชอบ แกชอบแบบกลิ่นแบบ หอมแบบแรงๆ ก็คือเดินมานี่เป็นเอกลักษณ์ของแกนะคะ แกชอบอย่างนั้น โอเค เดี๋ยวเปิดให้ดูว่า Cassidy ก็คือ เราลองสีนี้แล้ว สีแดงก็คือแบบมันหอมติดทนมากๆเลย Lucky Shoe เขาจะเขียนว่าเป็นน้ำหอม Lucky Shoe ของ Cassidy นะคะ 35 ดอลลาร์ อันนี้ discount แล้วนะ ปกติเขา ราคาเต็มอยู่ที่ 39 ดอลลาร์ discount เหลือ 35 ดอลลาร์นะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูกัน มันน่ารักไหมล่ะ ปริมาณ 20 ml นี่สำหรับเราแล้วเยอะมากเลยนะ เอาวางไว้ตู้โชว์นี่เราน่าจะซื้อเยอะกว่านี้นะ กลิ่นมันหอมมาก หอมจริงๆ ไม่ต้องใช้น้ำหอมแบบ Coco Chanel ก็ได้นะ ใช้อันนี้ก็ได้ โอเค คือเวลาใช้เปิดออกมาอย่างนี้ มันไม่ใช่สเปรย์ฉีดไง มันจะต้องเปิดจุกจุกอย่างนี้ แล้วก็แตะๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันน่ารักดีอ่ะ <laughs> เป็นรองเท้าอย่างเงี้ย โอเคนะ น่ารัก <laughs> กลิ่นมันก็หอมด้วย โอเค อันต่อมาที่เราซื้อในร้านซาชาซาชาเลยก็คือลิป Moondrop ของ Revlon นะคะ ก็ไปทีไรก็จะซื้อแต่ลิป Moondrop ของ Revlon คือมันใช้ดีมากๆเลย คือมันอยู่ในแท่งลักษณะนี้ข้างตรงกลางมันก็จะเป็น สีขาวๆข้างส่วนขอบๆก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆประมาณนี้เป็นลิปไม่มีสีนะเป็นลิปมันเฉยๆนะคะก็ที่นู่นค่อนข้างที่จะเขาจะเน้นแบบว่า hand cream แล้วก็ลิปมันมากเพราะว่ามันหนาวไงส่วนอีกตัวต่อมาอันนี้ซื้อมา2อันนะลิป Moondrop เนี่ยเพราะว่าซื้อให้แม่อันหนึ่งซื้อให้ตัวเองอันหนึ่งเก็บไว้ใช้นะคะส่วนลิป อันต่อมาก็จะเป็นลิป EOS ก็เคยใช้แล้วมันดีดีจริงๆลิป Moondrop เนี่ยลิปตัวเนี้ยลืมบอกราคาอยู่ที่19ดอลลาร์ก็ตกประมาณ145บาทนะคะก็ไม่แพงโอเคก็เก็บไว้ใช้ คือที่เมืองไทยมันหาค่อนข้างไม่มีเลยล่ะสมัยก่อนมีแต่หลังๆมันไม่มีใครนำเข้ามาแล้วก็เลยซื้อมาเก็บไว้ใช้ EOS ค่ะตัวนี้39ดอลลาร์ discount แล้วนะจริงๆแล้วเขาขายอยู่60ดอลลาร์แล้วเหมือนกับว่าเขามาลดราคาเพราะว่ามันหมดอายุ อีก2ปีไงหมดอายุต้องรีบใช้นะคะก็ เวลาซื้อก็ดูวันหมดอายุด้วยนะคะอันนี้เป็นแบบลิปรูปไข่เวลาน่าจะเคยใช้กันอยู่นะเปิดออกมาก็ทาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนึงก็ให้ตัวเองอันนึงก็ให้แม่อันนี้จะเป็นลิปที่แบบมี กันแดดในตัวนะคะเขาบอกว่ามีกันแดด SPF เท่าไหร่15นะ โอเคก็ประมาณนี้นะสีเหลืองจะเป็นลิปกันแดดส่วนสีนี้จะเป็นกลิ่นเมนทอลอะไรประมาณนี้นะโอเคอันต่อมาก็จะเป็น มาสคาร่าของ The Face Shop ค่ะเขาบอกว่าตัวนี้ใช้แล้วตาโตขึ้นนะ ก็ ไม่รู้ เป็นของเกาหลีแต่ว่ามาขายที่ฮ่องกงนะโอเค อันนี้เป็นมาสคาร่าของ The Face Shop ส่วน อันต่อมาก็อันเล็กๆจะเป็น เป็น hand cream อันเล็กๆนะ16ดอลลาร์ก็ไม่เท่าไหร่หรอกไม่แพงแต่ว่าถ้าซื้ออันใหญ่ก็คุ้มกว่าคือได้เยอะกว่าแต่ว่าเราซื้ออันเล็กมาเพราะว่า พกติดกระเป๋าแล้วมันเบาดีนะเอาไว้แบบบำรุงมือซะหน่อยนะ16ดอลลาร์ก็เท่าไหร่75หรือ80บาทประมาณนั้นนะคะโอเคอันต่อมาก็เป็น คอนซีลเลอร์สำหรับ ปีกจมูกอะสำหรับ จมูกที่เป็นสตรอเบอรี่ตรงนี้ <laughs> ก็คือเป็นรูขุมขนบริเวณนี้เวลาเหงื่อออกไงมันจะเห็นรูขุมขนเวลาเราแต่งหน้าเสร็จใหม่ๆมันจะไม่เห็นรูนะแต่พอเวลาแบบอากาศร้อนๆหรือว่าอะไรเนี่ยตรงนี้เราจะมีรูขุมขนเราก็เลยซื้อตัวนี้มาแพงอยู่นะ65ดอลลาร์นะคะก็คูณ5เข้าไปเนี่ยเขาจะมีรายละเอียดบอกมันเป็นลักษณะแบบแท่งหมุนขึ้นมาแล้วก็ทาเป็นฟองน้ำเป็นลักษณะแบบ หัวเฉียงๆเรียวๆเนาะเขาบอกว่าใช้ตัวนี้เสร็จรองพื้นเสร็จแล้วตัวนี้ทาทับประมาณนี้มันจะปิดรูขุมขนดีโอเคก็มาลองดูก่อนนะว่ามันดีไหมอันนี้เป็นของญี่ปุ่นเนาะ Japan Made in Japan ที่นั่นจะมีของ เกาหลีกับญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะโอเคต่อมาอีกอันนึงนะคะก็ เป็น โคจิยี่ห้อโคจิเป็น กาวติดขนตาเป็น Made in Japan เหมือนกันเป็นของญี่ปุ่นเราเห็นผู้หญิงคนนึงแบบแต่งตัวแบบโอเวอร์คือโอเวอร์มากๆรองเท้าบูทขนมิงขน fur อะไรประมาณนี้น่าจะเป็นฝั่งถ้าไม่ญี่ปุ่นก็เกาหลีแหละเขาซื้อเยอะซื้อประมาณ10กว่าอันนะคะอันนี้อยู่ที่16ดอลลาร์ก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกก็ประมาณ100กว่า120 บาทอะไรประมาณนี้นะ ก็ เห็นเขาซื้อเยอะแสดงว่าเขาอาจจะเคยใช้แล้วมันดีเวลาเขามาเที่ยวก็อาจจะหรือว่าอาจจะเป็นคนฮ่องกงสาวๆฮ่องกงอะไรแต่ไม่น่าใช่น่าจะเป็นแบบดูลักษณะท่าทางน่าจะเป็นคนต่างชาตินะคะเขาซื้ออันนี้ค่อนข้างเยอะก็เลยซื้อตามเขามันจะมีอย่างนี้ค่ะมันเป็นหลอดอย่างนี้นะ อันนี้มันจะเป็นสีดำสีดำเขาจะมีบอกเป็นหลอดสีดำ ส่วน อันนี้ก็จะเป็นเคลียร์ก็คือสีใสๆใสๆเขาจะมีบอกตรงนี้ใสๆส่วนอันนี้จะเป็นสีขาว สีขาวตรงนี้คือกาวติดขนตาของญี่ปุ่นมันค่อนข้างที่จะใช้ดีไงก็เลยแบบ ซื้อมาลองดูโอเค อันต่อมาก็จะเป็น แปรงเราดูคลิปแต่งหน้าของจางซีมูเนี่ยจางซีมูเขาทำวิดีโอแต่งหน้าเป็นช่างแต่งหน้าชาวเกาหลีนี่แหละเขาใช้ตัวนี้แต่งหน้าให้แบบ ให้ลูกค้าประมาณเนี้ยแล้วเขาใช้ตัวเนี้ย คือเราอยากได้มากแล้วไปเจออันเนี้ยราคามันถูกมากๆไง59ดอลลาร์ก็ประมาณ 300-400 นะ ก็คือมันเป็นแปรงสำหรับใช้กับรองพื้นนะเกลี่ยมันแปรงนิ่มมากเมื่อก่อนเราอยากได้มากเรา search ดูในเน็ตแล้วแบบว่ามีแต่คนแบบคนไทยนำเข้ามามีแต่แพงๆหลักพันขึ้นเราก็ไม่กล้าซื้อเนาะเราเห็นอันนี้มันแค่แบบ59ดอลลาร์เองเราก็เลยรีบซื้อเลยใช้กับรองพื้นเอามาเล่นดูส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น hand cream ของ Shiseido นะคะก็เป็น hand cream ที่เปิดออกมานะเป็นอย่างนี้นะคะเป็นแบบมือล้วงแต่เวลาใช้เราก็ต้องแบบ เอาพลาสติกออกก่อนมันจะมีเหมือนกับเม็ด bead สีส้มๆอยู่ตรงนี้นะคะก็ ไว้บำรุงมือก่อนนอนคือเราจะชอบแบบเป็นอะไรที่แบบบำรุงมือคือจะเอาไว้ข้างล่างอันหนึ่งข้างบนอันหนึ่งบางทีก็เอาไว้หัวเตียงก่อนนอนก็ บีบหรือว่าล้วงมาล้างเอ้ยไม่ใช่มาล้างมาแบบบำรุงมือแล้วก็ค่อยนอนโอเคมาดูของที่ร้านบอนโจบ้างนะคะก็ นี่นะอันเนี้ย เป็น ของ เกาหลี Dr. Bauer น่าจะสะกดถูกนะ Dr. Bauer นะคะก็เป็นแปรงล้างหน้า ลองใช้แล้วไม่ใช่ลองใช้หรอกก็คือใส่ถ่าน A3 1ก้อนนะคะ แล้วลองแล้วอ่ะ มันคือแบบว่าเหมือนของ Panasonic มากๆเราไปลองเล่นของ Panasonic หลายครั้งแต่ไม่กล้าซื้อมันแพงอันนี้ราคาเต็มเขาอยู่ที่200กับ 82 ดอลลาร์ฮ่องกง แต่ทีนี้เขามา discount เหลือเท่าไหร่เหลือ89 ดอลลาร์ เรารีบซื้อเลยเพราะว่าอยากได้มาก เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่ามันเป็นอย่างนี้นะ ก็คือมันจะมีฝาปิดนะคะ ก็เราค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงเพราะว่าซื้อมากลัวที่สุดเลยว่าใส่ถ่านแล้วมันจะแบบไม่วิ่งอ่ะ มันจะไม่ทำงานนะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ คือแปรงเขานิ่มมากๆเลยเหมาะที่จะใช้แบบล้างหน้าตอนเย็นเหมาะสำหรับ คือคนญี่ปุ่นเกาหลีเขาจะเน้นการแต่งหน้าเสร็จเขาจะทำแบบทำความสะอาด เน้นรักษาความสะอาดของใบหน้าเป็นหลักนะคะ ไม่งั้นเป็นสิวอุดตันนะ อันนี้ก็คือมันจะมีฝาปิดอย่างนี้ แล้วก็ฝาเมื่อกี้นี้ครอบอีกทีหนึ่งแต่ว่าเราทำหล่นนะ มันจะเป็นอย่างนี้ คือเวลา ใส่ถ่านแล้วก็หมุนอย่างเงี้ย หมุนเสร็จก็ใส่ถ่านเข้าไป แล้วก็ใส่กลับ แล้วก็หมุนกลับ แล้วก็เวลาใช้ก็ กดอย่างนี้ เห็นไหมเห็นแรงสั่นไหม ก็คือแรงสั่นของเขาแบบ กำลังดีอ่ะ ไม่บาดหน้าจนเกินไป โอเคดีมากๆ นี่ถ้าใครไปแล้วไม่ซื้อเสียใจนะ ดีมากเลยที่เราซื้อนะคะ ไม่แค่นั้นนะ 89 ดอลลาร์เนี่ยเขาแถมอะไรรู้ไหม แถม เจลบำรุงผิวนะคะ ก็เขาไม่ได้บอกว่าเป็นของเกาหลีแหละ เขาไม่ได้บอกว่าเป็นใช้กับหน้าหรือว่ากับตัว แต่ว่าเราก็มาใช้กับทั้งหน้าทั้งตัวเลยนะคะ เขาก็บอกแต่ว่าเป็น เจลแตงอะแตงกวาคล้ายๆว่านหางเจลว่านหางจระเข้บ้านเรา แต่ว่าอันนี้จะมีกลิ่นของแตงกวาค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็เป็นเขาบอกแต่ว่า moisturizing นะคะ นอกนั้นเป็นภาษาเกาหลีหมดเลย คือเมื่อคืนนี้ลองแล้วไม่เลวเลยทีเดียว ก็คือจะบอกว่ามันเป็นเจลที่แบบทาแล้วไม่เหนียวเนอะหนะก็คือซึมเร็วประมาณนั้น ก็เราใช้ทั้งตัวทั้งหน้าเลยนะคะ เป็นเจลแบบกลิ่นแตงกวาหอมๆนะ โอเค นี่ถ้าไม่ซื้อนี่เสียใจนะ ก็ถ้าแยกซื้อแยกก็ราคาประมาณ25 ดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาแถมให้ก็ต้องเอาสิ เพราะว่าเขาแถมเนาะ ทีนี้จะบอกให้ว่าไปฮ่องกงนะคะ ก็ต้องซื้อถุงนี้ด้วย เพราะว่าเราไม่ได้เอาถุงผ้าไปไง อันนี้ ตีถุงซาชาก็จะเหลือประมาณ 50 บาทบ้านเรา 50 สตางค์ไม่ใช่ 50 บาท 50 สตางค์บ้านเรา ทีนี้มาดูของใน King Power บ้างนะคะ ก็เราก็มีบัตรสมาชิกเขาจะลดให้ 5% ทำบัตรสมาชิกไว้นะคะเขาทำฟรีไม่ต้องเสียตังค์เขาจะลดอีก 5% นะ โอเค ก็มาดูของใน Duty Free บ้างนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบ มาดู แป้ง Age Defying นะคะ เป็นของ Revlon แป้ง DNA แหละพูดง่ายๆ เป็นแป้งเค้กผสมรองพื้นนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้ปกปิดดี แล้วก็ สำหรับคนมีอายุเอกก็คือคนมีอายุเราไปลองเล่นที่ ไปลองเนื้อแป้งที่บูธวสันต์แล้วสำหรับเราก็ แพงไปไม่400กว่านะก็เลยยังไม่ได้ซื้อ แต่ทีนี้มาเจอที่ King Power ราคาอยู่ที่ 360 บาทนะคะ ก็เลยลองซื้อมาลองนะคะ เป็นตลับสีแดงอย่างนี้นะ ก็เราชอบมากๆเลยเวลาซื้อตลับแป้งแล้วมีแบบรูระบายอากาศให้กับพับนะคะ ก็เปิดดูมันจะเป็นอย่างนี้ มีกระจกอันใหญ่ดีชอบ <laughs> กระจกแล้วก็มีพับ เนื้อแป้งมันค่อนข้างที่จะ เนียนละเอียด แต่ก็ต้องลองอีกทีหนึ่งนะมันเป็นแป้งสำหรับคนที่เริ่มมีริ้วรอยหรือไม่ต้องเริ่มแล้วก็คือมีริ้วรอยแล้วก็มันจะทำเขาบอกว่าจะทำแบบช่วยลดเลือนริ้วรอยนะมาลองดูก่อนส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็น อายไลเนอร์ ซึ่งเราเคยใช้แล้วเป็นของ L'Oreal นะอันนี้เป็นอายไลเนอร์แบบ Super Liner Extra Black Gloss นะคะก็2อันในแท่ง ราคาเต็มมันอยู่685บาทนะคะเราได้ลด 5% ก็600กว่าๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มันเป็นอายไลเนอร์ที่แบบสำหรับคนที่แบบชอบแต่งตาแบบ ขอบตาดำๆอะไรเงี้ยเป็นอายไลเนอร์ที่แบบ คือไม่แพนด้าระหว่างวันล้างน้ำเปล่าได้กรีดง่ายประมาณนั้นมันเป็นหัวแบบนี้ โอเคมันอ้าว นี่มันเป็นหัวอย่างนี้หัวฟองน้ำคล้ายๆหัวฟองน้ำแต่มันกรีดง่ายมากๆมันสามารถที่จะแบบกรีดด้านบนด้านล่างได้ก็คือแบบ inner ขอบตาบนขอบตาล่างได้หมดเลยตัวนี้ดีมากๆก็เลยซื้อมาเก็บไว้ใช้นะคะของ L'Oreal คือบูธวสันต์มีอันนี้ราคาอยู่เท่าไหร่อะคือเราซื้อแพ็คคู่มันก็จะแบบ เขาไม่มีภาษีไงมันก็จะแบบถูกกว่าตามบูธวสันต์อะไรอย่างนี้นะคะ อีกอันต่อมา ก็หมดแล้วนะ อันเมื่อกี้ซื้อที่ King Power ก่อนที่จะออกนอกประเทศทีนี้ เข้ามาในประเทศเนี่ยเราซื้อSK2 นะคะเป็น ของ King Power เราไปเดินดูที่ ซาชาบองโจแล้วมันถูกเกินไปแล้วเราไม่กล้าซื้อของราคาหลักพันเราก็เลยลองมาซื้อที่ King Power ดีกว่าเป็นของที่เรามีอ่ะเราใช้ใกล้หมดแล้วไง SK2 ตัวที่เป็นตัว Essence น้ำปลาเจี๊ยบละค่ะคุณซื้อ ที่ King Power เรามีบัตรลด 5% ใช่ไหม 75 ml เนี่ยมันจะอยู่ที่ราคา 2,000 อันนี้ลดแล้วนะ 75 ml คือ 2,000 กับ 18 บาท เราไปดูที่ซาชาเงี้ยมันมีแต่กล่องเปล่าวางโชว์มันไม่มีขวดเราไม่มั่นใจเท่าไหร่เราก็เลย ซื้อที่ King Power ดีกว่าสบายใจนะคะก็มันไม่มีไซส์ขนาดที่เราต้องการด้วยแหละที่ฮ่องกงมันมีแต่ไซส์ขนาดแบบ200 ml ขึ้นไปซึ่งมันใหญ่แล้วมันถูกเกินไปไหมแต่ว่าเพิ่มตังค์อีกไม่กี่ร้อยแล้วได้ของที่ duty free เลยเราก็เลยมาซื้อคือเราซื้อเพราะว่ามันดีจริงๆนะก็คือแบบ 2,000 เนี่ยเราใช้ได้ประมาณ3เดือนบางคนอาจจะ2เดือนแต่สำหรับเราแล้ว เก็บเงินเดือนละ700เพื่อซื้อสิ่งนี้โอเคเราว่ามันคุ้มมันดีจริงๆนะคะมันใกล้หมดก็เลยซื้อมาเก็บไว้ใช้โอเคอันต่อมาก็จะเป็นขนมเป็นขนมที่ซื้อมาจากเซเว่นบ้านเขาอะแหละซื้ออันนี้ซื้อมากินเล่นๆซื้อมาอันนี้ซื้อมา2ห่อซื้อฝากแม่ด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปให้แม่อันนี้เป็นขนมของญี่ปุ่นมีไส้อันนี้เมืองไทยก็มีไส้ถั่วถ้าใครชอบถั่วอาจจะชอบแต่เราไม่ชอบถั่วเขาเรียกว่าขนมอะไรโดเรมอนหรือเปล่าเป็นกลมๆนะส่วนตรงนี้เป็นไส้ถั่วแดงแม่เราชอบถั่วแดงก็เลยลองซื้อมา เท่าไหร่วะกี่ดอลลาร์วะ น่าจะ11ดอลลาร์ฮ่องกงส่วนอันนี้มัน9ดอลลาร์ฮ่องกงอันนี้ในเซเว่นบ้านเขาเหมือนกับข้าวพองบ้านเราแหละนะ พูดตรงไม่อร่อยหรอกแต่ว่าซื้อมาให้แม่กินเล่นๆไปอย่างนั้นแหละนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่ซื้ออะไรก็ถามแกว่าจะเอาอะไรแกบอกให้เอานีเวียซื้อนีเวียมา ถ้าซื้อนีเวียก็มาซื้อที่เมืองไทยเซเว่นบ้านเราไม่ดีกว่าหรอมันก็ราคาก็พอๆกันจะให้เราหิ้วมาทำไมเหนื่อย โอเคอันต่อมาก็จะเป็นขนม ส่วนเด็กๆลูกเราก็จะเป็นของเล่นในดิสนีย์แลนด์นะคะเราก็แบบเคยไปแล้วซื้อแบบของข้างทางก็คือเป็นของเล่นที่มาจากเมืองไทย Make in Thailand เนี่ยสำเพ็งบ้านเราแล้วเราจะซื้อมาทำไมอันนั้นคือแบบ ก็คือไม่รู้เรื่องไงจริงๆซื้อของเล่นซื้อในดิสนีย์แลนด์ดีกว่าเป็นลิขสิทธิ์แล้วก็ไม่ซ้ำใคร <laughs> โอเค อีกอันนึงเป็นขนมอันนี้เป็นของลอตเต้เป็นของเกาหลีเนาะ460 บาทอันนี้ซื้อที่ King Power ตอนที่ขาเข้านะคะขาเข้าประเทศเป็นอัลมอนด์นะอันนี้ซื้อฝากแม่ด้วยแล้วกินเองด้วยกินกับลูกๆนะกินคนเมื่อกี้กินคนเดียวไปกล่องหนึ่งอร่อยมากๆก็คือเป็นอย่างนี้460 บาทหาร8แพ็คนะคะก็โอเคก็ไม่แพงเท่าไหร่นะก็คือช็อกโกแลตมันเยอะมากๆเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะก็คือเป็นอะไรที่แบบ อร่อยอ่ะเป็นหมดแล้วนะไม่มีแล้วนะก็เป็นถุงข้างในจะเป็นอย่างนี้คืออร่อยมากๆเลย คือลด 5% ก็ไม่ถึง460หรอกราคาเท่าไหร่ไม่รู้ เนี่ย ช็อกโกแลตเยอะจริงๆแต่ขนมพวกนี้มีที่ร้านไดโซนะ60 บาทนะแต่ที่เราซื้ออันนี้ก็ประมาณ50กว่าบาทนะหาร8ที่ร้านไดโซก็จะขายแบบ น่าจะ100ขนมอันเนี้ย100เราเคยซื้อมากินแต่เจอที่นี่เราซื้อ อร่อยมาก ก็เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย